บอกมึงเลยไอ้เฮียมึงอย่าพูดอย่าพูด
อ้าวตำนานที่เขาบอกว่าสำราญใหญ่นี่ไม่จริงแล้วใช่ไหม
ไอ้สัตว์
ย่นยิ่งกว่าเนื้อเปื่อยอีกอะเดี๋ยวเนื้อเปื่อยผ้ากิริ้วอะ
ไม่ใช่ที่มึงเห็นเป็นภาพลวงตา
เออเออ
มึงจะไม่เห็นของจริง
นี
แต่ว่าดี่นะ
โธ
สุขภาพร่าง่กายรู้สึกดีเขาบอกหายเมาใช่ป่ะ
ทำไมเฮียนี่ดูเมายิ่งขึ้น
หายเมาใช่ป่ะ
หายแล้ว
ก็กลับมากินต่อ
กินต่อว่าไอ้ก็กำลังกินต่อ
ไม่แล้วเขาบอกมีบอกมาว่าต้องแบบว่าแช่ได้กี่นาทีอะไรใดๆอ๋อเหรอ
ไม่มีไม่มีใครยุ่งกับมึงเลย บางคนมีรอยสักยังลงได้เลยเนาะ
จริงๆขึ้นไปก็ได้
แต่ของของผู้หญิงเป็นไง มันไม่มีบ่อรวมใช่ไหม
ผู้หญิง ผู้หญิงมันต้องเข้าไป
คือ
มันไปห้อง
อีก
ผู้ผู้หญิงเขาเข้าไปในห้องของ
นึง
family กันเขาต้องใส่รหัสที่เนี่ย
ใช่
ผู้หญิงเขาใส่รหัส
บอกผู้ชายอ่ะ ทุกคนจะจินตนาการออกหนังโป๊ญี่ปุ่นอ่ะ หนัง AV มันจะส่งผู้หญิง AV เข้ามา ถ้าในในหนังอ่ะ
ใช่
แบบผู้ชายก็แบบโอ้โซ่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 แล้วก็มาฮ่าฮ่ากัน
เออ
ไอสัตว์เหมือนซะด้วย
ที่บอกกันที่บอกกันที่บอก
แต่แต่ได้ข่าวว่าผู้ชายหล่อใช่ไหม
หล่อนะ
อยากไปเลยอะ
หล่อนะ
กระโดดเล็ก
ถ้าเกิดเป็นแบบอย่างเงี้ยเข้าไปอ่ะ ดูเพลินเลยอ่ะ
ถ้าพี่นุ่นมานะ
เพลินเลย เพลินเลยอะ
จริง
เพลินแบบ
อ่ะก็เดี๋ยววันนี้ให้เขาพักผ่อนกันนะคะ
เที่ยงคืนยี่สิบเจ็ด
โอเค เดี๋ยวตีหนึ่งมาใหม่
อย่าเพิ่งนอนนะ เดี๋ยวตีหนึ่งมาหา
เอาไปนะ
ใช่ไม่ได้เตือน
ย้ายห้องแล้ว ห้องว่างจริงเปล่า
เดี๋ยวว่าไม่ต้องคัดดีกว่ามั้งนะ
เนี่ยกูอัปเดตเลยจ้ะ
อันนี้ อันนี้เที่ยงคืนนาทีหนึ่งมึงมาไม่ต้องคัด
ทุกห้องเลย
คนหนึ่งก็ง่วงคนหนึ่งก็จะนอนไม่นอน
ประทับใจ
คนหนึ่งก็ต้องมาใช้ชีวิตอยู่ชั้นหนึ่ง คนหนึ่งก็กินแต่เหล้าทั้งวันทั้งคืนกูความเดทกูความเดท
ไม่ใช่กู
ไม่รู้มารวมตัวกันได้ไงเหี้ย
ไม่ใช่ Group of Death อะมันใช้ชีวิตยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคือเนี่ยไอ้พวกนี้กำลังจะหลับ
เออเออ
เดี๋ยว
แต่อีพี่หน้องตื่นแล้วนะ
สลับกัน
เดี๋ยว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 ต้องขึ้นไปชั้นหกอีกทีเนี้ยลำบากเลยว้าวุ่นทีนี้
อ๋อให้คุณไปช่วย
พี่น้อง พี่น้องช่วยด้วยช่วยด้วยครับ
ยิงกูหน่อยเฮ้ยยิงกูหน่อยยิงกูหน่อยเฮ้ย
ห้องอะไรครับเนี่ยไม่ต้องหลับต้องนอน
กูออฟเดตของจริง
โอ้ย
มาแดกข้าวแดกเหล้าหมดไปแล้ว
โอ้ยไปแล้ว อีสานมัวเมา อีสานเมาช่วยกูด้วย กูไม่ได้นอนช่วยกูด้วยพวกมึง
ฮัลโหลพี่พี่ไม่ยิงผมนะพี่